มึงไปไหนมาเอาให้จริงเอาให้จริงมึงบอกคนดูมึงไปไหนมา
อยู่กับมึงเนี่ยเช้าก็แดกส้มตำ
หนวดเขามึงทำไมรกลุงลังแท้ทำไมมึงไม่โกนออกมั่งให้มันดูสะอาดสะอ้านมั่ง
ใช่เป็นป่ะเหลือตลกมากเลยเนาะ
มึงอย่าพูด
เหม็นไหมอะเหม็นมอเตอร์ไหม้สงสัยเสีย
เฮียมึงจะให้กูเจอคนแบบนี้เหรอก่อนจะจบตอนเนี่ย หามีดก่อนมาให้กูก่อนดีไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเหลือเฟือ Channel ครับผมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับไอ้จอนฝรั่งที่เคยอยู่กับผมมันหายออกจากผมไปสองอาทิตย์แล้วตอนนี้มันกลับมาแล้ว หายไปสองอาทิตย์ไม่รู้ไปไหนนะโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่อ่าน วันนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามมันว่ามันไปไหนมา เดี๋ยวผมมาใส่ถ่ายคลิปไปเลยนะครับไปไหนมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้า
แหม
โอ้โห
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนกูถ่ายคลิปอยู่ มานี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดูครับผม
แหมพูดว่าไอ้สันนั่งลง ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็อยู่ในใจหัวหน้าเสมอ
แหมสัตว์พูดเพราะหายไปสองอาทิตย์มึงไปเที่ยวไหนมา
ก็ไปเที่ยวภาคอีสาน
ไปเที่ยวอีสานมา
ไปหลายจังหวัดขอนแก่นอุดรหนองบัวลำพูจังหวัดเลย
มึงไปทำไม ไปเที่ยวเฉย
ก็ไปเที่ยวไปหาของกิน
ไปหาของกิน
เออแปลกนะ ผมไปร้านหนึ่งอ่ะผมชอบกินไก่ผมก็เลยซ้ำไก่สามอย่าง
เออ
เอามาไม่มีไก่สักอย่างเลยอ่ะ บ้านมึงนี่มันแปลกนะเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปสั่งไก่สามอย่างไม่ไม่มีไก่
เออ
อันนั้นมันอาหารบ้านกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเคลียร์กันก่อน
นี่นี่เอาเอาของมาฝากนะ
เอาอะไรมา
ก็เอาเอาผลไม้
ผลไม้มะละกอ
ครับ
มึงเอามาทำไมเนี่ย
อ้าวก็ ก็พี่เหลือก็ชอบกินส้มตำส้มตำก็ต้องใช้มะละกอไง
อยู่ที่นี่ของกูก็มี
แต่ถ้าวันไหนมันหมดเราก็ยังมีอีกลูกหนึ่ง
ไปน้ำคุณคุณแล้วอะไรนะ
เอ่อสมุนไพรไทยครับ
ตะไคร้
ครับ
มึงประชดกูป่ะเนี่ย
จะประชดพี่ทำไมอ่ะ
<laughs> มึงเอาตะไคร้มาฝากกู เหรอ
ใช่
มึงดูดิทุ่งนากูเนี่ยป่าตะไคร้ทั้งนั้นไอชิบหายเนี่ยป่าตะไคร้ทั้งนั้นมึงจะเอามาทำไม
ก็ผมเห็นว่าพี่ชอบ
มึงประชดกูแล้วมึงประชดกูแล้ว
ประชดตรงไหนอ่ะ
มึงไปไหนมาเอาให้จริงเอาให้จริงมึงบอกคนดูมึงไปไหนมามึงมา
เอาเอา
กูรู้ไลน์ไปมึงทำไมไม่ตอบไลน์ไปทำไมไม่ตอบโทรไปแล้วทำไมมึงไม่รับ
เอาเอาจริงนะ
เขาพาไปเที่ยวสาวๆใช่ไหม
คือเอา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 เงี้ย
บอกกูมา
กูไม่ได้ว่ามึงเนี่ยเหลือ
เอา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 ยังไงเอามึงพูดเอาเอา
เออแต่ แต่กูอยู่ทุ่งนามึงอ่ะ
อืม
มันก็แดกแต่ส้มตำกูต้องไปหากินสตงสแต็กบ้างดิอยู่กับมึงเนี่ยเช้าก็แดกส้มตำ เที่ยงก็ส้มตำเย็นก็ส้มตำตอนดึกพอกูหลับแล้วมึงก็มาปลุกกูชวนกูมาแดกส้มตำอีก มึงไม่คิดว่ากูหิวนอนเหรอมึงคิดว่ากูจะหิวส้มตำเหมือนมึงตลอดกูทำจริงเลยเหรอ
ทำไม
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับมะละกอเปล่าเนี่ย
<laughs> เหี้ย ไม่ใช่ ตอนนี้มึงออกไปหาแดกสเต็ก
เออ
โอ้นี่ไงมึงหันหน้าให้คนดูดิ
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่มึงหมอสุนินป่ะเนี่ย
โย่โย่วันนี้หมอสุนินจะมาเยี่ยมเหลือเฟือหมกจอกนะครับเห็นอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ ผมจอห์นนี่คนเดิม
ดูดิดูดิไอ้จอนโอ้โหหนวด
ทำไมผมไม่เหมือนเดิมเหรอ
หนวดเขามึงทำไมรกลุงลังแท้ทำไมมึงไม่โกนออกบ้างให้มันดูสะอาดสะอ้านบ้าง
ก็ผมต้องเอาไว้เพื่อให้ให้เขารู้ว่าผมเป็นฝรั่งไง
มึงโกนแล้วเขาไม่รู้ว่ามึงเป็นฝรั่ง
เออก็หน้าหนาวว่าฝรั่งมันชอบไว้หนวดกันไง ผมก็เลยต้องไว้เพื่อให้ให้ทุกคนรู้ว่าผมเป็นฝรั่งอ่ะ
อ๋อปกติเขาไม่เชื่อว่ามึงเป็นฝรั่ง
ใช่
เพราะอะไร
เนี่ยผมทำสีผมด้วยอ่ะแล้วก็ไว้หนวดไม่งั้นเขาไม่เชื่อผมเป็นฝรั่ง
มึงโกนมั่งเนี่ยผมเผ้ามึงก็ไม่ตัดเอาไหมเดี๋ยวกูโกนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นค่อยก่อนก็ได้
ไม่ต้องตอนเย็นเดี๋ยวตอนนี้เลย เดี๋ยวกูโกนให้นี่เนี่ยถ่ายคลิปโกนเดี๋ยวกูโกนให้เดี๋ยวกูตัดให้
ก่อนที่ไหนอ่ะ มีมีมีก่อนเหรอ
มีมีเดี๋ยวกูให้น้องมิกไปซื้อก็ได้แป๊บเดียว เอาไหมล่ะเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูโทรหาพี่แอนนาก็ได้พี่แอนนาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวโทรโทรเออแกอยู่บ้านเปล่าวะเดี๋ยวลองลองผมจะลองโทรหาพี่แอนนาดูครับว่าแกอยู่บ้านหรือเปล่าโกนเลยนะ
อ๋อ เออเออคิดว่าสาวๆมันจะชอบใช่ไหม
<laughs> เอาทางสาวๆเลยนะมึงอะ
ไม่ใช่ กูยังโสดอยู่กูก็ต้องหาสาวๆอะดิ
ไม่รู้ว่าแกไปถ่ายละครหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าอยู่บ้านนะแกจะมา
อ๋อบ้านอยู่ใกล้ๆเหรอ
ครับพี่แอนนาอยู่ใกล้ๆกันครับ ไปรับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหล
ครับผม
ใครอ่ะ
เหลือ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 
อ๋อน้องเหลือเหรอ
ครับ
มีอะไรกินไหม
อะไรนะพี่
มีอะไรจังไหม
มีอะไรกินไหมถามหาของกินอีกแล้วไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีเหรองั้นแค่นี้นะ
อ่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ พี่ มีมีเดี๋ยวผมหาให้กินเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งแหมต้องถามของกินตลอด
มีมีผลไม้กับสมุนไพรไทยครับ
ไม่ต้อง มะละกอเดี๋ยวกูตำให้เขากินพี่พี่ อ่า
ว่า
พี่อยู่บ้านเปล่าพี่ไปถ่ายละครไหมวันนี้
มึงถามมึงเยาะเย้ยกูนะเนี่ยพี่ไปถ่ายละครไหมมึงกล้าพูดคำนี้เหรอ
อะไร
มึงก็รู้ว่ากูไม่มีงาน กูนอนจนเป็นแผลกดทับแล้วเนี่ย
อ๋อนี่พี่อยู่บ้านใช่ไหมเนี่ย อ๋อ พี่คืออย่างนี้ อ่า
ยังไง
ที่บ้านพี่มีใบมีดโกนไหม
มีมีมี
อ่า มึงต้องใช้ปัตเตอร์เลียน ของมึงต้องใช้ปัตเตอร์เลียนมีปัตเตอร์เลียนไหมพี่ปัตเตอร์เลียนตัดผมอ่ะ
มีมีหมดอ่ะมึงยาวมึงยาวสดเทียนอะไรบ้างกูมีหมดอ่ะ
อ๋อส้นตีนไม่เอาเอาเอากันเอาปัตเตอร์เลียนกับกับไอ้นี่ปัตเตอร์เลียนกับมีดโกนหนวด
ไล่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 
อ่าผมผมอยู่ที่ทุ่งนานะพี่นะพี่พี่แวบมาหน่อย
แต่ว่าสัญญากูนะกูไปต้องมีอะไรให้กูเกียงนะ
มีมีมีเดี๋ยวผม จะเอากบหรือว่าปลาหรือส้มตำ
โอ้ย อะไรที่มันแปลกกว่ากบปลาส้มตำนะมีไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองหาดูเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาไว้ให้กินแล้วกัน
โอเคไม่เกินสิบนาทีกูถึง
ครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคอาจารย์โชคดีน้องรัก
ครับผมครับ
อยู่ในใจเสมอ
แหมพูดเหมือนมึงเลยอยู่ในใจเสมอ <laughs> โอเคครับพี่ ครับผม
จ้า
พี่แอนนาพี่แอนนา
เขาเขาเอามีดก่อนกับปาเตียมาเลยเหรอ
อ่ะ เออเนี่ยนะที่บ้านเขามีเดี๋ยวเขาเอามาให้ นี่เดี๋ยวโกนหนวดโกนเขา
ก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกู
ก่อนก่อนพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
มึงจะไปโกนพรุ่งนี้ทำไมให้มันสะอาดสะอ้านเผื่อคืนนี้เดี๋ยวกูพาไปเที่ยว สาวๆจะได้ดูว่าหล่อ
ให้ก่อนก่อนแล้วก็พาไปเที่ยว
อืม
โอเคแต่พี่ต้องบอกเขานะว่าผมเป็นฝรั่ง
เออเดี๋ยวกูบอกให้มึงกลัวเขาไม่เชื่อเหรอ
เพราะ เออถ้าผมโกนหนวดเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนฝรั่ง
มึงตอนนี้เหมือนทาซานมากกว่ามึงกลัวเขาไม่เชื่อว่ามึงเป็นฝรั่งใช่ไหม
เออเพราะโกนหนวดเดี๋ยวเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาดูไม่ออก
มึงเหมือนคนป่ามากเลยตอนนี้ ทีแรกกูนึกว่าหมอสุนินเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แอนนาแป๊บเดียวครับรอพี่แอนนาเอามีดโกนหนวดมากับปัตเตอร์เลียนมาเดี๋ยวแล้วกูโกนให้เลย
นางกินผลไม้รอก่อนไหม
ไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวกูจัดส้มตำจัดอะไรไว้ให้มึงส้มตำมีกินแน่ๆไป
ส้มตำอีกแล้ว
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาถึงแล้วพี่แอนนากำลังเดินทางมาทางโน้นนะครับกำลังเดินเข้ามาอยู่ปรากฏว่าเราได้กรรไกรเอ้ยได้ปัตเตอร์เลียนกับมีดโกนเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเราจะถ่ายคลิปโกนหนวดไอ้จอน เออมาเดี๋ยวกูกับพี่แอนนาโกนให้อ่ะมาเลยพี่มามามา
มาแล้ว
โอเค
ของที่สั่งได้ครบทุกอย่าง
ได้ครบทุกอย่างมาพี่ผมถ่ายเลยเอามา มีอะไรมาปัตเตอร์เลียนปัตเตอร์เลียน
ปฏิเลี้ยงใบมีกวน
โอ้ใบมีดโกนโอเคครบ
เออนี่
อะไรเนี่ย
ผ้าคลุมศพ
ผ้าคลุมตัดผม
เออเหรอ
อ่ะอ่าเดี๋ยวเอาไม้ไว้ที่พี่แล้วกัน
ได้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 
อ่าผมไม่ต้องใช้ไม้เสียงดังอันนี้อะไร
อ้าวผ้าคลุมไง
ผ้าคลุมไงอ๋อผ้าคลุมผ้าคลุมตัดผม
อ้าว อ่า
อ่าโอเคคลุมเลยคลุมเลยอ่ามา
ไม่ได้ใช้นางขอโทษ
ซักมั้งไหมเนี่ย
สี่ปีที่ไร้แฟบ
โอ้แป๊บแป๊บ
อับดูดิ
เอ้ย
ทำอะไรรู้จัก
รู้จัก
ที่อัวถือนี่ปฏิเลี่ยงใช่ไหม
ใช่
เสียบเปเตรียมเต็มครับที่เรียงกับหลวงปู่เข็ม
ไป พากันออกไปเล่นข้างนอกนนไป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 แหม เหมือนเก็บกดมึงจะไปไหน
ก็ไปเล่นข้างนอก
ไม่ต้องนั่งลง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ซื่อ ไม่ได้เล่นดังแล้วไงอยากระบาย
อ๋อไม่ได้ ถอดออกมาถอดออกมา
เอากันแล้วก็
เออ
ถ้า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 กูคุมโปมมันก็บอกใครดับไฟนะเออ
เออ อันไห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 น
ตอนตอนที่ตอนที่สว่างอยู่พอกูคุมโปมเสร็จแล้วใครดับไฟนะโอเค
เฮ้ยใครดับไฟ
ไม่รู้แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้แล้วใครดับ
ที่นัดมุกกันนะมึงไม่บอกว่ามึงจะตีหัวกูอ่ะ
บอกให้เดี๋ยวมึงเก่งไงเก่งแล้วก็เจ็บ
เอาเอาคุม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 
เออ
เฮ้ยใครดับไฟ
พี่แอนนาไปตีมันทำไมเล่า
มึงอะดิเหลือ
เอาไม่ไม่ตีไม่ตีละ
เอา คุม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  เออ
เออ
เอาคุม
แล้วแล้วกูจะตัดตรงไหนก่อน
เอา ไม่ใช่ ต้องคุมอย่างนี้
ยังไง
เออนี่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 คุมตัดผมเอา
อืม
เอา
อ่า
โอ้นี่คราวหน้าบอกว่าเอาผ้าห่อควายมานะพี่
เหรอ
อันนี้มันผืนเล็กไป
ผ้าหอควายเหรอ
นะ
เออ
เอาหรือว่าผ้าผ้าคลุมตู้เย็น
เอามาเดี๋ยวมาโกนหนวดให้จอนเอาปัตเตอร์เลียนลงก่อนเพราะว่าหนวดมันยาว
เอาเอาเอา เอาเอาข้างนี้ก่อนนะ
เอาเอาเลย
เช็ดถึงพ่อแก้วแม่แก้ว
เอาให้รอๆนะ
มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
เฮ้ย เคยเปิดร้านตัดผมมาก่อน
โอ้เออเออ
ยังไง
โกนออกเลยโกนออกเลยอย่างนี้หน่อย อ่า
จะเอาไว้แบบชาลีชิปปิ้นไหม
เออ
ตลกมากเลยเนาะ
มึงอย่าพูด
ก็ชาลี่เขาตลกอ่ะ
ปัตเตอร์เลียน เออหนวดคนอื่นเนี่ยเขาใช้ใบมีดโกนโกนได้เลยนะ
เออ
แต่ว่าหนวดมึงนะมันแข็งไงมันต้องใช้ปัตเตอร์เลียน
หนวดมึงเนี่ยเอามาทำฝอยขาหม้อไล่เลยนะแข็งมาก
ก็ เนี่ยเอาเอานี่ออกนะพี่
อืม
อะไร
เนี่ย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 ตรงเนี้ย อ่ามึงอ่า อ่า มึงอย่ายิ้มดิ มึงยิ้มเออ
เดี๋ยวไม่รอนะเว้ย
เออ เออ ฮะอาชีพเสริมเผื่อไปเปิดร้านตัดผมได้พี่กล้องไม่เห็นหน้าพี่อ่ะไปข้างนอกเออ
อ๋อ เห็นข้างหลังเขาก็จำได้แล้วเองนะดังทะลุฟ้าทะลุดิน
เอาแต่เสียงก็ได้
ดัง ดังจนไม่มีงานอ่ะ
เออเอาโกน
อ้าว เฮีย
อะไรอ่ะ
อ้าวไอ้เฮียแม่งไหม้เลย อย่างนี้ไม่ใช่ทางออกแล้วของใส่เสียมันช็อตอ่ะ
ไหนดูเดี๋ยวดิ
เหม็งมอเตอร์ไหม้อ่ะ
ร้อนว่ะ
ไม่ได้ใช้นางแล้วอ่ะ
อือหือ เอา เอาทำไมไม่ติด
ไม่ สงสัยเสียแล้วอ่ะเหม็งมอเตอร์ไหม้เลยอ่ะ ไม่ได้ใช้นางไงเก็บเก่า
ทำไมมันร้อนจังอ่ะ
ก็มันช็อตไง
ไม่ยังไม่หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันมันแบบไหนนะมันแบบชาร์จหรือว่าแบบใช้ถ่าน
มันเสียบถาดก็ได้ใช้ถ่านก็ได้แต่ว่ามันไหม้แล้วอ่ะ เหม็นไหม้อะเหม็นมอเตอร์ไหม้สงสัยเสีย
เอา
ต้องไปพันไดไป
อ้าวแล้วมันต้องเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
แต่ตรงนี้คงไม่ทังอ่ะโอ้ต้องเปลี่ยนสั่งอะไรใช้เวลาเป็นเดือน
ปัตเตอร์เลียนเหี้ยๆอย่างเงี้ยต้องสั่งเป็นเดือน
เอามัน
อะไรอะไร
มันมันรุ่นเก่าไงมันต้องหาอะไร
ทำไมต้องสั่งอะไรทำไมไม่สั่งเครื่องใหม่เลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของเรื่องตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
มันตัดเอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันจะได้เอามีดโกนโกน
ก็มันไม่เสกไงมันไม่ไงมันไม่ติดไง เนี่ย
ฮะ เอา
เปิดแล้วก็ไม่เตียดเย็ดเปียดทำไงวะ
เอา เอาแล้วมีดโกนเอามีดโกนโกนก็ได้มามามานี่มานี่ผมโกนเองมีดโกนเอามีดโกนเอามีดโกนมา
เอาไม่โกง เออดีนะไม่
มึงมึงหันหน้าไปดิ โห ได้หน่อยเดียวปัตเตอร์เลียนพี่เน่ามากเลยอ๋ออันนี้ยังไม่ใช่เฮ้ยมันเดี๋ยวนะ มันใช้จะเอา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 นั่นเลยพี่
ต้องต้อง
เอาใช้โฟมโฟมโฟม
โฟมโฟมเอาไล่ไล่ไล่
โฟมโกนหนวดมันต้องมีโฟมใช้นะ
เออต้องใช้โฟมไม่งั้นมันจะเจ็บ
เอาโฟมใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะ
โอเคพี่เอามาทำที่อะไร
มึงบอกเอาโฟมมาเดี๋ยวเอากูเอาเฉพาะฝากูไม่ได้เอาลังมา
โฟม โฟมโกนหนวด
มึงไม่พูดให้ขาดให้ละเอียดบอกเอาโฟมโฟมแล้วอยู่ใกล้มือด้วยกูก็เหยียบมาให้กูนึกว่ามึงเตรียมเอาไว้ให้ไง
ไม่ใช่โฟมโกนหนวดโฟมโกนหนวด
อ๋อเนี่ย ขวดเขียวๆนี่ใช่ไหม
เอามา เอามาเออนี่แหละนี่ ไม่ให้เห็นหรอกเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
อ๋อเหรอ
เออ เอาพี่ถือนี่ไว้
เออโอเคโอเคโอเค
ใช้เป็นป่ะเหลือ
เห็นกูเคยโกนหนวด กู กูเคยโกน
เคยแต่คนเนี่ยช่วงล่างไงช่วงบนไม่เคยโกง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออมึงมึงจะเอาไปนั้นทำไม
เอออยู่เฉยๆ
อย่าเล่นดิอย่าเล่นอย่าเล่น
เขาเรียกตบ
เบิ้ง
ตบสักกระจาย
เบิ้งจะได้โกนให้มัน
หนวดมึงเนี่ยเหมือนขนหมูเลยแข็งมาก
เบิ้งเบิ้ง ใช่ใช่หมวดมันแข็งมาก อ่าจะได้รอรอ เบิ้ง ได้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 อยู่ ได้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 อยู่
ดีนะมีมิตรกวดมา
อ่าเออมันจะได้ออกรอรอข้าง
เออ
อ่าฮะ อ่าฮะ มันไม่เข้าอ่ะ โกนอะไรวะ เช็ด
มันแบบไม่ไหวไงคนมันขนดกมากอะ
ไม่เอาน้ำมาล้างดิ
เดี๋ยวดิ
อันนี้
ใจเย็นๆเดี๋ยวกูโกนให้
อันนี้ เขาของมึงคนเดียวหรือว่ามึงยืมเข้ามาทั้งอำเภอเลย มีใครฝากมึงมาไหมอะ
เบิ้ง
เชี่ย
หน้าไป มึงอ่ะเข้ามาหากูมึงต้องสะอาดสะอ้านมึงอย่าไปไว้
เขามึงเนี่ย เขามึงเนี่ยเอามาปลูกผมกูเนี่ยคงจะดกน่าดูเนี่ย
เออนะ
ไอ้คนไหนดกก็ดกดกไอ้คนนอนก็บางซะจนน่าเกลียด ไม่เข้าแล้วเหลือ
มันไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าแล้วเริ่มทื่อแล้วก็ขนมันหนาไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วขนแข็งเนี่ยขนหมูใบมีโกงที่ไหนก็สู้ไม่ไหวหรอก
หนวดมึงหรือขนหมูป่าเนี่ย
หนวดกู
เออเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โกน โกน
นี่นะถ้ามันไม่รักเลยนะจอนมันไม่ทำให้นะเว้ยเนี่ย ชีวิตมันไม่เคยโกนหนวดให้ใครเลยนะ
บางทีผมยังคิดอยู่ว่ามันหลักผมเยอะเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาเงี้ยก่อน
ระวังตา
เออ
เออพอโกงเสร็จแล้วก็ดูดีขึ้นนะไม่เลอะเทอะไม่รกไม่รกลุงลังอ่ะ ไว้ทำเหี้ยอะไร
โอ้
นี่
ไม่เข้าอ่ะ
ที่จะก่อนนวดออกหรือจะก่อนเขาปากผมเนี่ย
เออนะเดี๋ยวกูโกนให้ใจเย็น นั่นน่ะนั่นเออเริ่มเป็นผู้เป็นคนแล้วข้างหนึ่ง
เอาโฟมเพิ่มไหม
ไม่ต้อง อ่ะนั่น เดี๋ยวล้าง
ลักษณะไม่เข้าแล้วละ ไม่โกง
มีดโกนมัน
มันทื่อแล้วอะขนมันหนาไง
เออข้างเนี้ยเออยิ่งอย่างเงี้ยเออน่ะ
ระวังระวังเลย
เฮ้ยดีๆ
เออ ไม่ใช่จู
เอ๊ะโฟมนี่เข้าตาเข้าตาแสบไหมโฟมเนี่ย
ห้องเนี้ย ไม่แสบหรอก
เหรอ
อืม
ฮะงี้ก็มีของเล่นนะสิ
เดี๋ยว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 
ไม่แสบใช่ไหม
ฮะแสบอยู่ดิ
แสบเหรอ
แสบสิ อ่ะ
อ้าวก็ไม่มีของเล่นกันสิ
อ่ะ มันทำไมไม่เข้าวะ
เอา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 โฟมลงอีกหน่อยบ้าง จอนละจอนละจอนละจอนนี่จอนมึงหนามาก
อันนี้มันไม่เข้า
คน
คนใหม่มาพี่
อันใหม่เฮียอะไรกูมีอังเลียว
เอาอันใหม่มา
อันใหม่ไหนแล้วกู กูมีอังเลียวเอามาแค่อังเลียว
เอาเอาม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 ามันจะได้เสร็จ
เอาอะไรกูบอกกูมีอังเลียวเอาที่ไหนอ่ะ
เอาให้แน่พี่
ก็แน่ไงก็มึงบอกให้เอามีดโกงกับแบตเตอรี่ยงกูก็เอามาอย่างละอัง
มันเพิ่งโกนได้ข้างเดียวเองนะ
จะสี่ข้างกูก็มีแค่อังเลียว มึงลงไปงมเลย
อย่าตลกพี่อันนี้เขาขายทีละสามอันมันมีอยู่
อันนี้ของเก่าที่บ้านกูกูไม่ได้ไปซื้อใหม่
อ่า
ของมีที่บ้านอยู่แล้วแต่มันเหลืออังเลียว
งั้นงั้นงั้นเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซื้อใบมีดโกนใหม่
เออ
เอ่ออันนี้คัดก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อใบมีดโกนใหม่แล้วกินข้าวก่อนดีกว่า
เออ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วก็แล้วแล้วก็ซื้อใบมีดโกนมาแล้วก็ค่อยมาโกนใหม่
ไล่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  เออเออ
ไปล้างหน้าล้างตาก่อนเอาแค่นี้ก่อน
ไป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 
จะจะซื้อตอนไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแกงข้าวกล่องมึงหิวไม่ใช่เหรอ
ไปกินข้าวก่อนกูหิวข้าว
เออกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เออหิวก็แกงกล่องพักกล่องก็ไล่
เออ
ใบมีดโกงอะเรื่องเล็กเมื่อไหร่ก็ไล่
เออใช่ไปใบเหล็กเขาเปื้อนหมดเลยเอา
เนี่ย
เอา
ไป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 ล้างหน้าล้างตามึงอ่ะ
แล้ว
ไป
แล้วกูเนี่ยไม่เปื้อนเหรอ
เออช่างมึงเถอะไป
อ่าผ้าออกให้ไปไปล้างหน้าล้างตา ล้างมือด้วย
เออ ล้างที่ไหนวะ เฮ้ย ล้างที่ไหนพี่เหลือ
ก็ล้างที่โอ่งนี่ไง
ส้มตำเราเสร็จสับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ
ไหนมึงบอกว่าไม่มีส้มตันไง
ส้ม ผมจะไม่มีนั่นแหละทีแรกผมว่าจะหาสเต็กมา
แล้วยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้กับข้าวเราก็มีนี่นะฮะส้มตำผมเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็มีปลาเผาครับปลาเผา
แล้วก็ซุปซุปข้าวโพด
อืมปลาเผา อ่าซุปหน่อไม้เอ้ยซุปมะเขือ
มึงก็ทำอาหารตามใจปากมึงอย่างเดียวไม่คิดถึงว่าเพื่อนเพื่อนมึงจะมาแล้วแขกรับเชิญก็อยากยังไหม มึงก็เอาแต่ของที่มึงชอบไง
ไม่มีพี่ไม่ต้องใช้ชื่อตัวเองว่าเป็นแขกรับเชิญแล้ว เพราะว่าพี่มาหาผมบ่อยผมก็ไม่รู้จะหาอะไรให้พี่กิน
นอกจากส้มตัน
อ่าส้มตำส้มตำนะไม่มีแน่นอนแล้วผมบอกว่าผมไม่มีส้มตำไง
อืม
เรื่องนี้ผมจะไม่ว่าพี่แล้วนะที่อยากกินสเต็กพิซซ่าอะไรเงี้ย
อืม
ได้กินแต่ส้มตำวันนี้ผมไม่ห่วงส้มตำแล้วอ่ะไม่ห่วงสเต็กแล้วอ่ะ
เราเราห่วงอะไร
กูห่วงมึงจะซื้อไปมีดมาให้กูอีกไหมเนี่ย
หันหน้าให้คนดูด้วย
เฮ้ยไม่ต้องคนหรอกอย่างเงี้ยแปลกดี
เดี๋ยว
ไม่ต้องซ้ำใครไปไหนก็มีคนทักเฮ้ยดูมาแล้วเฮ้ยฝรั่งบ้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวคือตอนเนี้ยกูให้นั่นไปซื้อใบมีดโกนอยู่ก็ประมาณอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวมันมา
เฮ้ย อีกอีกสองอาทิตย์
หันหน้าไปดิ
อะไรสองอาทิตย์อะพี่เหลือ
เอาคือถือว่าเป็นการทำโทษมึง
ทำโทษอะไรอ่ะ
กูไลน์ไปมึงไม่รับมึงไม่อ่านมึงหนีออกจากทุ่งนาไปใช่ไหมมึงหนีออกทุ่งนาไปมึงก็ไม่มึงก็ไม่ติดต่อกูเลย กูเห็นมึงไปไลฟ์ TikTok ติ๊กติ๊กตรง TikTok อยู่จีบสาวใช่ไหม
เออเห็นหญิงดีกว่าเพื่อน
อันนี้มึงตั้งใจแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
กูไม่ได้ตั้งใจแกล้ง
เออ ปฏิเรียกโอเสียจังจัง
เอาจริงดิพี่ปกเด็กเอามีก่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้กูโกนให้เดี๋ยวคืนนี้กูพาไปเที่ยวแบบนี้ก่อนว่าเอออ๋อ
เฮ้ย อ่าอย่างเงี้ยนะ
พรุ่งนี้เอามีก่อนมาคืนนี้ไปเที่ยวแป๊บนี้ก่อน
เออ
เฮียมึงจะให้กูเจอคนแบบนี้เหรอ
มีดกองมันเอาไม่อยู่หรอกเอาจอบถาก เอาจอบถากเอาเสียมขวดขวดถอนรากถอนโคนเลย
หนวดมึงแข็งมากอ่ะ
เออขนหมูว่าแข็งเลยยังแข็งแพ้หนวดมึงเลย
เออ เอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เออ
อ่ากินข้าว
แล้วเลิกค่อยๆกลาง
อ่ากินข้าวไปแล้วก็คุยคุยคุยกันสิ
ก็ควยเนี่ย
อ่า อย่าคุยมากนะเดี๋ยวเขาหาว่าเรา
คุยใหญ่คุยต่อ
เออพูดไม่ชัดทั้งสองคนตอนนี้เอาละทางนี้จีนทางนี้อเมริกาเออพี่นาเนี่ยก็คือญาติพี่น้องทางจีนใช่ไหม อืมอ่าแล้วก็ไอ้จอนเนี่ย
จริง
อันนี้มันอเมริกาอเมริกาเลยนะมันไม่ใช่อเมริกาปลอมนะ
พ่อ นี่ก็จริงเจียงไม่ใช่ปลอมพ่อใช้แส้ไง
อืม อืม
แม่ไฟฟ้าช็อต
แม่อ๋อโอ้โห
ไม้หน้าสามเอามาอยู่กับไฟฟ้าช็อต
อืม ปลาเผาปลาเผาจอนกูเอาใจมึงเลยนะเนี่ยมึงจาก
มึงเอา
ทีแรกกูโกรธมึงนะ ทีแรกกูโกรธมึงกูเห็นมึงมากูถึงต้องตั้งใจถ่ายคลิปอ่าโอเคถ่ายอะไรก็ถ่ายวันนี้กูเห็นมึงมากูต้อนรับมึงกูก็เลยบอกว่าเอา ปลาเผา
นี่ขณะมึงเอาใจกูอะ
อืม
แต่วันไหนที่มึงไม่เอาใจกูมึงก็เป็นปลาปลาเผาเป็นกบสมตำเหมือนกันไม่เห็นต่างกันเลยเหรอ
นี่มึงเพิ่งมาอนาคตข้างหน้าก็แบบนั้นแหละ มึงอยู่กูมึงต้องกินอย่างนี้
เอางี้แล้วกัน
อะไร
มึงหาสตงสเตให้กูแดกมั่งก็กูจะกูจะไม่หนีไปไหนอีกเลย
อ่าวันหน้าวันหน้า
สมตำมึงให้กูกินได้ยังไงฝรั่งที่ไหนเขากินส้มตำกันล่ะเหลือ
ก็ฝรั่งที่นี่แหละ
อืม
กินไม่ได้
แม่กิน
ฝรั่งกินไม่เป็น
<laughs> อ๋อนี่มึงฝึกกินใช่ไหม
ก็กูเห็นมึงแดกทุกคลิป
อืม
นี่ผมหิว
อืม
แล้วก็ก็เออพี่ก็ทำอะไรอยู่
เออมัน
เออแต่ส้มตำยอมรับว่าอร่อย
แต่มันกินไม่เป็น
อืม โอ้สันดานเอ้ย จมไปกินไปเนาะมึงเนาะ อืม
อืม เกี่ยงไปเกี่ยงมามันก็แซบขึ้นกันไว้เนี่ย
วันนี้ วันนี้เรา คือพี่แอนนามากินข้าวด้วยอีกแล้ว ปกติพี่แอนนามาบ่อยคือบ้านอยู่ใกล้ๆ อร่อยไหมวันนี้โอเคไหม ถ้าเราทำหลายอย่างอ่ะมันไม่อร่อยพี่
ใช่แล้วเปลืองด้วย
อืมใช่
อะไรวะทำหลายอย่างไม่อร่อย
อ้าวจริง ทำหลายอย่างไม่อร่อย เราต้องกินแบบนี้แหละ
อร่อย
อืมอร่อยแล้ว เราก็ต้องกินอยู่แบบกลางทุ่งแบบนี้แต่ถ้าเกิดไปกินตามภัตตาคารไปกินตามในห้องแถวอะไรเงี้ย
อืมสั่งสเต็ก
นี่วิวบรรยากาศเห็นไหมครับ
หายาก
นี่บรรยากาศคืออย่างนี้เลยเราท่ามกลางที่เรานั่งกินไปเห็นไหม อืมมันได้สูดอากาศ บริสุทธิ์แล้วปลานี่เราก็เอาขึ้นจากตรงนี้เพียงแต่เรามาปรุงแต่งให้มันดูน่ากิน
บ้านเนี่ยก็ใหม่ๆสดๆ
อืมใช่มึงอยู่ทุ่งนากูดีแล้วดีกว่าไปออกไปข้างนอกมึงไปไหนมามั่ง
ไปหาสาว
ไปหลายที่
ไปหลายที่
ๆมึงคิดว่ามึงรูปหล่อคนอย่างมึงอะถ้าไปจีบสาวไม่มีเงินก็หมาตัวหนึ่งอะ จำไว้กูก็เหมือนกัน
เคยแล้วใช่ไหม
เคยสิ
อ๋อ
กี่ตัวกี่ครั้ง
หมดเป็นแสนเลยโอ้โหยังไม่ได้เจียวเลย คนคนหลังนี่เกือบได้
อ๋อ
เกือบได้คุยกับผัวมัน ส้นเตียนผัวมาก็ไม่บอก
อร่อยไหมอร่อยไหม
ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ
อืม
แต่กูแดกไม่เป็น มึงเข้าใจปะเนี่ย
อ่าโอเคโอเคขอโทษ
แต่กูยังเห็นว่ามึงไม่ยังไม่หยุดเลยนะ
เออ
นี่ไม่เปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
เออ
ถ้ามึงเป็นเนี่ยกูกูไม่ต้องแหลกเลยมึงแหลกคนเดียวเลย เอานะของฟรีเรื่องมากมีไอ้นู่นจะแกงไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะแกงโคล่ามีแฟนต้าจะแกงสไปจะแหลกอะไรกันนักไอ้เชี่ย
อ่า
บทจัดไปหนึ่งตับ
เออ
อ่างงงเย็ดเปียกงง ไม่เคยได้ยิง
ไม่เคยได้ยินสิท่าเขาดังสไตล์วลีนี้
ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อหนังอันนี้เป็นหนังเรื่องอะไรพี่
แสบเสนียด
แสบแสบแสบสนิทสิทธิ์สายหน้า
แสบเสนียดเสียดใส่หน้าอ่ะ
แสบสนิทสิทธิ์สายหน้าพี่ลงไหมกำกับ
อายอด
อ๋อพี่ยอด
เอาเอาลงเล็กด้วยกัน
อืม ก็เร็วๆนี้หนังผมก็จะเปิดแล้ว
นะเรื่องอะไร
เรื่องเรื่องอะไร
สร้างเอง
ตั้งเอง
อืม
เรื่องอะไร
หน้าโหนกกระโปงเด็ก <coughs> หม่ำบริการหน้าเหลี่ยมใช่ไหม
เออ
ผมหน้าโหนกกระโปงเลย
ฟังชื่อแล้วน่าได้ตังค์
หลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ออกไปหาคนโน้นคนนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกยอด subscribe ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็อยากจะแจ้งไปนิดนึงครับพี่น้องครับเพจผมครับผมจะแจ้งว่าอ้าวเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ เพจนี้คือเพจจริงผมผู้ติดตามแสนกว่า คนดูยอดคนดูก็เยอะแล้วทีเนี้ยเอ่อมันก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้กำลังแจ้งกำลังแก้ไขอยู่แต่เราแก้ไขมาเป็นเดือนแล้วใครที่มีความรู้นะครับบอกด้วยนะครับคือเพจนี้ ทีนี้พอเพจนี้มันทำอะไรไม่ได้ พอเพจนี้มันทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยตั้งเพจนี้ขึ้นมา ตอนนี้เพจนี้เป็นเพจจริงผมอยู่นะครับ นี่คือเพจเหลือเฟือ Channel หนึ่งนะฮะที่ที่ผม ทำอยู่นะผู้ติดตามเพิ่งเพิ่งได้ถึงพันหนึ่งเองมั้งนะฮะทุกคลิปนะครับเราจะมาลงที่เพจนี้นะครับ แล้วก็มันมีพวกดูดคลิปผมนะฮะเพจนี้นะครับมันดูดคลิปผมไปนะครับเพจนี้นะฮะทุกคนนะครับช่วยรายงานด้วยนะครับช่วยกดรายงานมันเปลี่ยนชื่อบ่อยมากเมื่อก่อนมันใช้ชื่ออะไรไม่รู้นะถ้ามีขึ้นให้ด้วยนะเมื่อก่อนใช้ชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้แต่ปัจจุบันมันใช้ชื่อนี้แล้วดูดคลิปของทุกคนเลยเข้าไปเพราะอย่างนั้นฝากไว้ด้วยครับเพจจริงคือเพจนี้ครับอ่า
เออเหลือ
นี่ ครับผม
ช่วยฝากช่อง YouTube ด้วยนะบอกให้ เอฟ ซี พวกเหลือช่วยติดตามด้วยนะ วิงวอนนะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ
อ๋อเอาเป็นว่าใครอยากดู story ของพี่แอนนานะครับก็เป็นตัวตนของพี่แอนนาแหละใช่ไหม
อ่า
ก็ไปติดตามพี่แอนนาได้ทางช่องทางก็คือ
ช่อง แอนนาชงชื่อ
อ่าตามนี้นะครับแอนนาชวนชื่นนะครับ
อ่า มีทั้ง TikTok มีทั้ง YouTube
ทุกคนตอนนี้มีโซเชียลเป็นของตัวเองหมด ทุกคนมีโซเชียลเป็นของตัวเองทุกคนมีช่องเป็นของตัวเองหมดอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ใครจะทำอะไรน่าติดตามไหมส่วนของผมบางทีคือถ้าไม่น่าติดตามก็ติดตามไปเถอะครับนะฮะถ้าว่างดูก็ดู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 กันหน่อย
อ่า เออ ขอ
คือเราเอาเงินมาจากเมืองนอก เราเอาเงินมาจากเมืองนอกเอาเงินเข้ามาในเมืองไทย
เอ่อทำให้ดุลการค้าไทยดีขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นวิงวองนะครับ
ใช้คำว่าวิงวอนเลยเหรอ
ไหว้ขอไหว้สวยๆงามๆอีกเที่ยวหนึ่งช่วยช่วยดู ช่องแอนนาชงชื่นด้วยนะครับ
เออ
คนติดตามน้อยมากนะครับ
ไม่เนาะ
ทำแล้วทำไปก็ท้อไปทำไปก็ท้อไปแต่ว่า ไม่ถอย
เออ
สู้สู้ใจขาด
ทำไปพี่ยังไงก็คืองานที่เรารัก
นะครับ อ่า
นะฝากบอกพี่น้องไป
เนี่ยดูของเหลือเฟือเสร็จแล้วว่างๆไม่รู้จะไปไหนอ่ะแวะเข้ามาดูช่อง YouTube แอนนาหน่อยก็ได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยแล้วโฆษณานะครับ
อ่า อ่า
เจออย่ากดข้ามนะครับขอร้องอีกเที่ยวดูให้จบด้วย
เออเออเออ
นะครับถ้ากดข้ามโฆษณาเนี่ย
ทำไม
ยอดวิวมันไม่ขึ้นไง
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อผมเพิ่งรู้
แล้วก็ไม่ละเราไม่มีรายได้อะไรเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ช่วยช่วยดูโฆษณาด้วยนะครับ
ช่วยดูครับพี่น้องผมก็ไปติดตามพี่แอนนา ด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้เอาไว้แค่นี้เอาเหรออะไรมีอะไร
เออเดี๋ยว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  มึงฝากกูมั่งดิ
เดี๋ยวคุย
กูมีอะไรฝาก
ไม่ไม่ช่วงที่คุยเนี่ยไอ้ที่นี่เขาก็สะกิด สะสะกิด
มันมันกลัวไง
เออ
มึงไม่ต้องกลัวหรอก
จนนี้ผู้ผู้โหยหายอดวิวมึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูบอกให้แน่ๆ
มึงบอกตอนไหนเมื่อกี้มึงก็จะลาคนดูแล้วอ่ะ
อ่าก็ก็อำเล่น
คนดูครับอย่าอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับผม
กู
เออ
ฝากติดตามจอห์นนี่ด้วยครับ
ช่องอะไรช่องอะไร
เออ
ช่องจอห์นนี่นานาชาติครับผม
ชาตินี้และชาติหน้า
ชาตินี้แหละ
แต่ของผมนะอย่าดูเฉยๆช่วยกดติดตามผมด้วยนะบางคนดูเฉยๆ
เออ
นะครับช่วยกดติดตามผมด้วยจะได้แบบเออไปเจอคลิปหน้าของผม
จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของพวก
มีคลิป
เออ
เรา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเหลือ
นะครับ อะไร
อ่าเดี๋ยวกูว่านะ
ว่าอะไร
ก่อนจะจบตอนเนี่ย
งะ
หามีดก่อนมาให้กูก่อนดีไหม
อะไรนะ
พอกูรู้ถ้ามึงไม่จบภายในตอนนี้
ก็
มึงก็จะเอาไว้อาทิตย์หน้าจริงๆอ่ะ
อาทิตย์หน้าก็เป็นภาคสองถ่ายอีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถ่ายวันนี้เลยกูอยากโกนหนวด
อ่าอาทิตย์หน้าก็กลับมาคนอีกฝั่งหนึ่งไง
ไม่เอาพอโกนแล้วมันออกไปไหนมาไหนมึงเอาถ้ามึงจะไปมึงก็ไปอย่างนี้
เออ
ถ้ามึงไม่ไปไหนมึงก็อยู่ทุ่งนากับกู
มันก็เดินเอาผ้าโพกหัวแล้วก็ปิดข้างหนึ่ง
เออ
ปิดไปก่อนข้างหนึ่งแล้วอาทิตย์หน้ามาเอาตรงนี้ออกเอาอีกฝั่งหนึ่งออก
พี่น้องครับใครมีมีโกนหนวดหรือปัตเตอร์เลียนอยู่ที่บ้านช่วยผมด้วยนะครับ
มึงจะไปหาทำไมกว่าเขาจะส่งมาเออเดี๋ยวกูโกนให้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก่อน
เออ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครั้งนี้ก็ขึ้นเตรียมแล้ว
เออ
เออแล้วเมื่อก่อนข้างนี้
เออ
เออ
แล้วก็กอข้างนู้น
เออ
ทุย ก่อนสองข้างวันเดียวกันไม่ได้เหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโกนให้เออแต่วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับพวกเราไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มึงไปหาเองนะ กูไม่มีกูไม่ได้บอกใครไปหรอก กูไม่มีใครไปซื้อ
เอาไอ้ชิบหาย
เอาไอ้เหี้ยด่ากูอีก
ไม่ได้ด่ามึง แต่
กูได้เหลือ
เออ
กูไม่ได้มึงกูได้เหลือ
มึงก็อย่าเสือกมึงพ่อพอกับมามึงทั้งคู่เลยจับกูก่อนนวดครั้งหนึ่ง
อ่า ยัดเปียดเอ้ยแวะมาบ้านกูได้ไงวะ
เฮ้ยปิดกล้องปิดกล้อง
เฮ้ย
เอาละฝรั่งคุ้มข้างแล้ว ตัวใครตัวมันแล้วกูไม่อยู่แล้วยัดเปียด
ไม่เป็นไรไปไหนก็ไป